ส่วนสเก็ตข่าวส่งท้ายนะคะไปกันที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ไปชมงานมหกรรมสุขภาพเน้นให้ประชาชนใส่ใจดูแลสุขภาพตนงานนี้นอกจากจะมีการให้ความรู้และตรวจสุขภาพฟรีแล้วก็ยังมีกิจกรรมเสริมสร้างอารมณ์ให้สดชื่นแจ่มใสอย่างการประกวดหัวเราะค่ะที่ผู้เข้าแข่งขันนั้นจะต้องมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปหัวเราะเสียงดังลีลาท่าทางได้อารมณ์หัวเราะต่อเนื่องและก็แต่งกายสวยงามงานนี้เขาบอกว่าลีลาคุณตาคุณยายของเรานั้นไม่ธรรมดากันเลยค่ะ
โอ้ยเหนื่อยด้วย คุณทำให้โลกด้วย ทำได้ไงเนี่ย
Okay. Yeah.
หัวเราะนั้นสร้างอารมณ์เบิกบานแล้วก็ยังเป็นเคล็ดลับให้มีสุขภาพดีอีกด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในสเก็ตข่าวเช่นเคยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ